สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูงานเบื้องหลังสัปเหร่อนะครับ ยินดีกับผู้กำกับครับ น้องต้องเตนะครับทิติศรีนวลนะครับ เป็นผู้กำกับ เจ็ดร้อย ล้านไปแล้วนะครับ มาชมเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อกันเลยครับ ผมจะไม่ spoil แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าก็ได้เข้าไปดูในโรงแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าไปดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังทันนะครับ เพราะว่าแผนการเข้าโรงก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ แต่ว่าถ้าหนังมันยังไปได้อยู่ ผมคิดว่าโรงหนังน่าจะปล่อยให้หนังดำเนินการของมันไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมุ่งสู่ หนึ่งพัน ล้านได้ไม่ยากนะครับสำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อนะครับ ต้องขอขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับสำหรับพี่น้องชาวอีสานของเรานะครับ ที่เข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นความภาคภูมิใจของลูกหลานชาวอีสานของเรานะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ทำหนังนะครับ หรือว่าเบื้องหลังนะครับ ก็คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ของสสโต้งนะครับ ไม่อยาก spoil มากครับ ดูเบื้องหลังกันก่อนนะครับ เบื้องหน้านั้นดูหลายช่องหลายช่องทางแล้วนะครับ เรามาดูเบื้องหลังกันบ้างครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ในเวลา สิบ นาทีนี้ท่านจะได้อรรถรสอย่างมากเลยนะครับ ไม่แพ้กับหนังที่ฉายในโรงเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ครับ มึงหอยพระกลับหลังไข่แตก ปัง ครับพร้อมครับ ครับ And action. ครับเออแล้วแบบกูกลัวมึงตายอ่ะ มันไม่เห็นแต่ทีนี้มันต้องเทคสี่ครับ
จาน
เออ
จานขึ้นหน้าใสครับจาน
ข่อยบ่รู้ว่าข่อยอาจจะเป็นเพราะว่าข่อยแบบข่อยมักอาบน้ำมั้ง
เนาะ
อืมมันมีคนสองประเภทไงประเภทที่แบบอาบน้ำกับบ่อาบน้ำประเภทบ่อาบน้ำนี่ตะขี้เดียดตะขี้เดียดเด้จัน
แม่นบอก
เออหมู่กับบ่เล่นน้ำเด้
เคยมีอยู่บ่คนแบบ
มีมันมีคนบ่อาบน้ำสองสามเดือนก็มี
แม่นบ่
แม่น
สองสามเดือน
สองสามเดือนนี่แหละ
อยู่ได้จังไหนวะ
นั่นแล้วสกปรกเหม็นกุย
ต้อง ต้องเป็นคนโสโครกโดยสันดานนี่เป็น
อืมนี่เลยแต่จริงๆข่อยก็เริ่มเหม็นเน่าๆขึ้นจักหน้อยอยู่เด้อืม
สองเดือนเลยบ่
<laughs>
จริงๆเราเป็นคนย่านผีอ่ะเพราะว่าไงย่าน
ศพอิสลาม
ผมเห็นแล้ว
Take ห้า ครับ มึงหอยพระกลับหลังไข่แตก ปั้ง ขาด พร้อมครับ แค่จังหวะ ขาด ขาด เออแล้วแบบกูกลัวมึงตายอ่ะ ไม่เห็นแต่ทีนี้มันต้อง Take สี่ ครับ สายสิญจน์นี่มันจะต่อจากศพ เอามือมาจับที่คอมันต้องเจ็บต้องอะไรเออ แล้วเปิดให้น้องดู เปิดให้น้องดู ไอตอนมันมาเป็นแฟนเก่าแซวมันไหนเนี่ย
ในการเป็นซีเรียสครับของเปล่าเดี๋ยวแสงเบิด
อารมณ์มาได้อยู่แต่ว่าแสงบ่ฮู้ว่าสิเป็นยังไง ดีใจมองเห็นเนาะที่มัน เป็นหลอยกูอีกเด้อ จังประกาศแม่นครับ
ตามฟิวเลยตาม
มึงพูดไปนะ ไปใหม่ ที่จะโดน แบบเปิดหน้าต่างนั่นนี่นะ
เราถึงพิธีกรรม อยู่
ปัจจุบันมันไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันเป็นสไลด์
ทีนี้คือซีน ไม่มา เชียงมาถามหาว่าไอ้โรเบิร์ตมันเห็นแม่มันก็เลยอยากรู้ว่ามันเห็นแม่มันยังไง วิธีไหนก็เลยมาถามแต่แบบ
อันนี้คือ
เดี๋ยวความโรเบิร์ตคนบ้าไง
ใช่ อันนี้คือเป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดนะ ที่แบบว่ามีคนในหมู่บ้านซาว่ามักโรเบิร์ตเนี่ย
อืม
เออ เห็นผีเห็นวิญญาณแม่
อืม ครับ เออแล้วแบบกูกลัวมึงตายอ่ะ ไม่เห็นแต่ทีนี้มันต้อง โคตรดี ครับ สายสิญจน์นี่มันจะต่อจาก ครับโอเคครับ
อากาศหนาวแฮง
ครับ ได้ครับพอเผื่อไว้อันอันแรกได้แล้วแหละพี่ ครับ ก็มันต้องเซตใหญ่ลงทุนกว่าปกติ ครับ มึงหอยพระกลับหลังไข่แตก ปัง ครับ
ครับ
เป็นคนถูก ครับ มามามาน้ำตามาแล้วเร็วเซ็ต ครับโอ้คนลุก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  หน้าหน้าตอนตัด ลูก คัด เป็นตัดสายแน่นตัดสายสัมพันธ์ ตัดสายสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวหรือคนที่มีเกี่ยว เกี่ยวของความสัมพันธ์แบบตัดเพื่อจะให้แบบนึกถึงหรืออยากให้คนตายมาเอาไปอยู่น้ำ
Action! เอ็กซเรย์ครับ
ได้ครับ ยากสุดในเรื่องครับ มันต้องหลายจังหวะแล้วก็มันเป็น ตัวละจุดตกต่ำสุดของตัวละครทั้งสองคน มันต้องเล่าให้สองเส้นไปพร้อมกัน
ออกไปออกไป sound speed ก็ speed เร็ว
ขาดแค่น้ำตาตอนนี้ขี้มูกได้ละ แล้ว พอตาย มันต้องหูสึกยังไง เชื่อเชื่อมันก่อนเชื่อในตัวละครมันก่อน อย่าอย่าหลอก ห้องห้องหูฮะหลอก ว่าต้องบีบน้ำตา